ก็ขอสวัสดีคนนะครับวันนี้ผมทุกคนเนี่ยมาแล้วที่มีชื่อว่า Pet Simulator X นะครับทุกคน วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาดูตลาดก่อนนะว่าตลาดเนี่ยเขาขายอะไรกันยังไงบ้างเนาะ ใครเทรดมาเนี่ยรับหน่อยรับหน่อย2 million เหรอ2 million ทำไมนีออนแค่เหลือแค่ 1.3 อ่ะ for exclusive โอเค งั้นเอานีออนแคทไปแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเหลือแค่ 1.3 เองเชื่อ เอาปะ เอาไหม น่าจะเอาอะเนาะส่ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อใหม่ก็ได้ โอ้โห นี่ต้องให้แอดโมใช่ไหมมันก็เกินไปนะแค่ตัวเดียวก็โอเคแล้วนะ แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว2 million นะ อันนี้ 1.3 แต่นี่ให้แค่1 million งั้นไม่เอาก็ได้งั้นไม่เอาก็ได้ โอเคไปเทนนิสพาซากันดีกว่าทุกคนไปเทนนิสพาซาเนาะเราไม่สามารถไปห้องโปสเซิร์ฟเวอร์ได้เพราะว่าเราจะมีฮิวถึง10ตัวทุกคนตอนนี้คือมีฮิวแค่4ตัว คุณผู้ชมดูคือตอนนี้ผม ยังค้างหน้านี้อยู่เลยนะทุกคน มันไม่ยอมให้ผมกด skip อะทุกคนแล้วมันก็อย่างนี้ทุกคน ใช่ผมโดนเตะออกจาก map คุณผู้ชมอีกแล้วผมเข้ารอบที่2มาเป็นเหมือนเดิมมาทุกคน You were kicked from this plane ก็คือคุณถูกเตะออกจาก map Oh my god แต่ทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นเป็นเลยทำไมผมไปอยู่คนเดียวผมก็งงนะแอบงงเหมือนกัน นะผมไม่ไปที่พาซาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไป อันนี้ดีกว่า ไหนขอลองหน่อยสิว่าแบบตอนนี้มันได้เท่าไหร่ละ exclusive ของผมเนี่ยมันได้กี่แต้มละ นี่8โอ้โห9แต้มโอเค เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อแล้วกันเนาะเพราะว่าซื้อ15 billion ก็น่าจะซื้อได้ 2-3 ตัว แล้วผมอยากได้ตัวที่เป็น6 point มากเลยเพราะว่าอย่างไรมันก็คุ้มไง ได้ทีหนึ่งเนี่ย3ตัวก็18 point ละ ก็เอา9บวก18โอ้โห27 point โอเคมาทุกคน อันนี้เก็บอันสุดท้ายเนาะ แต่ว่าเราจะไม่เก็บแล้วกันเพราะว่า ยังไม่หมดเวลาใช่ยังไม่หมดเวลาให้เก็บ ไปยีดเวอร์ทุกคนไปยีดเวอร์ไปยีดเวอร์ มาทุกคนเราขอมาเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนนะ เอ๊ะไม่ใช่เก็บสัตว์เลี้ยงโยนสัตว์เลี้ยงก่อน มา อันนี้โอ้โหคิปเปอร์ยีแสดงว่าน่าจะโอเคอยู่ จะได้สัก จะถึงไหมเนี่ย1แลบเนี่ยฮะจะถึงไหมวันแลบอ่ะจะถึงไหม ว่าไม่น่าถึงอ่ะ โอ้โห ดูสิคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นมาแค่ 16.6 มา ตอนนี้ผมก็มีไอ้นี่อยู่ 1.05K ก็ประมาณ 1,000 กว่า <coughs> เอาทำไมมันเมื่อวานนึงเมื่อวานตอนที่ผมอยู่ใช่ปะทุกคน คือมันไม่ถึงแลบ2เลยนะ แต่นี่ไม่ถึงแลบ1เลย ไม่ถึงเลย ต้องอีกครั้งถึงจะได้สุ่มเนี่ยฮะ เพราะว่ากว่าจะสุ่มได้ก็ต้องเป็น100กว่า M อ่ะ ตอนนี้ผมมีแค่ 62M เอง โอ้โห 300,000K 300K ไม่ใช่ 300,000K 300K โอ้โห ดูซิใส่สัตว์อะไรเข้าไปบ้างหรือเปล่าที่มันแบบไม่ค่อยโอเคป่ะ อ๋อ นั่นตัวนี้มันจะได้แบบช่วยเราได้มากขึ้น มาต้องลองดู นี่ไง พอใส่สัตว์ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มาแล้ว 1แลบมาแล้ว ถ้ามีใส่นี่ก็คือ อาจจะน้อยกว่านี้อีกนะ โอเค ได้ 2M โอ้โห 2M กับเท่าไหร่เนี่ย 100,000 กว่า โอ้โห ไม่ถึง 200,000 ผู้ชม ไม่ถึง 200,000 เนี่ย Anniversary Event กำลังจะมาเนาะ อีกประมาณ 1 นาทีกว่าๆ เอ้ย 1 นาทีครึ่งอะไร ประมาณนั้น ดูเดอะแบงค์หน่อย <laughs> โอเคมา ชม เราจะมาอัปเกรดหน่อยนะ อัปเกรด โอเค โอเคมา ดูซิจะถึง2แลบไหม น่าถึงชมน่าจะถึงอยู่ โอเคคุณผู้ชมถึงแน่นอน นั่นแหละ ถึงแหละ โอเคถึง2แลบเนาะ เนี่ยคุณผู้ชมได้มา246นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันตัวแรก เผื่อว่าเราจะดวงดีได้ตัวแบบ secret อะไรเงี้ยทุกคนมา ต้องมาลองดูนะ เอา 75M go โอ้โห มันเป็นตัวที่แบบ อันนี้เลยอ่ะ 99% อ่ะ มันออกง่ายอยู่แล้ว 99% ไม่ต้องการอ่ะ อยากได้ตัวแบบอื่นๆอ่ะ ที่แบบเป็น question mark อะไรเนี้ย แบบ2ตัว 3ตัวอะไรเนี้ย มันน่าจะโอเคกว่านะ <laughs> กลับไปด็อกเวอร์หน่อยละกันเนาะ เพราะว่ามันจะมี anniversary event อี anniversary event event นี่ไงคุณผู้ชมมีละ1อัน แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้เสร็จเร็วเราต้องให้เพื่อนมาช่วยด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้เสร็จเร็วขึ้นเนี่ยดีกว่าเรามาทำเอง เพราะว่ากว่าเราจะเสร็จก็นาน ระหว่างนี้เราก็จะมาสุ่มไข่นะคุณผู้ชม เราจะมาสุ่มไข่สักนิดหนึ่ง เผื่อว่าอาจจะดวงดีได้หิวอะไรเนี่ยทุกคน เปิดมาตัวแรกโอเค Legendary ก็โอเคอยู่ โอ้โห Legendary 2ตัวติด มา โอเค Epic เนาะ โอ้โห Legend มา2 Epic มา2ครับคุณผู้ชม โอเค Epic มา3แล้ว มา สุดท้ายจะได้อะไร โอ้โห มาคุณผู้ชม โอ้โห เพชรเยอะมาก เจมเยอะมาก <laughs> โอ้โห จริงๆก็ไม่เยอะหรอกคุณผู้ชม แค่ 3,000 กว่าเอง 3,000 กว่าเจม มา เปิดมา7ตัวไม่ได้อะไรเลยเนาะ เมื่อวานผมก็เปิดมา100ตัวแล้วก็ไม่ได้หิวเลย แบบไม่ได้ตัว มันติคอลอะไรอย่างนี้เลยไม่ได้เลยนะ ขนาดเปิดไป100ตัวยังไม่ได้คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวจะต้องพังกล่องนี้ยาวๆนะคุณผู้ชม กว่ามันจะเสร็จก็คงเป็นชั่วโมงเลย ถ้าทำคนเดียวอะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวฟาร์มกล่องนี้ต่อไปละ ไม่ก็อาจจะชวนเพื่อนมาให้ฟาร์มกล่องให้นะ เพราะว่ามันจะได้เสร็จเร็วขึ้นเนี่ยทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ